สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวสิริศิวบัญชัยเลขที่ 7
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเลดาคำนวณเลขที่ 25 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพิสุวงศาเลขที่ 33 ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็มาเป็นตัวแทนกลุ่มที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับโลโก้ที่พวกเราได้ทำกัน แล้วก็เป็นโลโก้ที่จะสื่อถึงในเรื่องการทำลายป่าไม้และก็ PM 2.5 ค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาเริ่มที่โลโก้แรกกันเลยนะคะ โลโก้แรกเนี่ยมันก็จะสื่อถึงในเรื่องการทำลายป่าไม้ ในรูปภาพเนี่ยเราก็จะมีการวาดเกี่ยวกับเป็นไฟป่า แล้วก็มีการตัดต้นไม้ ใช้ขวานในการตัดต้นไม้นำต้นไม้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะแรงบันดาลใจที่เราทำโลโก้นี้นะคะก็คือ ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ยังมีการตัดไม้ทำลายป่ากันในอดีตมันก็มีค่ะ แล้วก็มีเป็นเหตุการณ์จริงด้วยนะคะ แล้วก็เราใช้หลักการในการเป็นนโยบายของการป้องกันและก็การปราบปรามลักลอบตัดไม้ทำลายป่าของรัฐบาลไทยค่ะ ต่อมานะคะเป็นโลโก้ที่จะสื่อถึงในเรื่อง PM 2.5 นะคะ ในรูปภาพเนี่ยเราก็จะวาดเป็นฝุ่น PM 2.5 ครอบคลุมเมืองนะคะแรงบันดาลใจที่เราทำเนี่ยก็เป็นการที่แบบว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเคยผ่านวิกฤตฝุ่น PM 2.5 มาแล้วค่ะ และก็ประเทศอื่นๆก็เคยเป็นเช่นกัน แล้วฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้คนเกิดอาการภูมิแพ้ และก็เป็นโรคทางเดินหายใจค่ะ หลักการที่เราใช้นำมาออกแบบนะคะ ก็จะเป็นหลักการบทบาทออตตาวานะคะ ที่จะพูดเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพในการออกแบบโลโก้นี้ค่ะ ค่ะ ซึ่งปัญหา PM 2.5 นะคะ ที่รัฐบาลไทยได้มีวิธีรับมือในการที่จะป้องกันและก็แก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะคะ นั่นก็คือ 1. ประชาชนจะมีการวัดค่าจากหน่วยงานภาครัฐ และก็จะมีการแจ้งเตือนจากกรมควบคุมมลพิษวันละ 3 เวลาค่ะ ต่อไปนะคะก็ข้อที่ 2 ก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยก็จะมีการประสานหน่วยงานต่างๆ ให้มีการฉีดพ่นน้ำเพื่อไล่ฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
ส่วนในด้านต่างประเทศนะคะ ก็จะนำประเทศอังกฤษมาเป็นตัวอย่างในการแก้ไขปัญหาค่ะ ข้อที่ 1กำหนดว่าเป็นแกนนำในการลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ไม่ให้เกินค่า WHO ในปี 2020 ค่ะ ข้อที่ 2 ลดการขายเชื้อเพลิงที่ทำให้เกิดมลพิษทาง PM 2.5 หรือลดขายถ่านหินค่ะ ในปี 2022 ค่ะ ข้อที่ 3 รัฐบาลจะมีการหยุดปล่อยแก๊สแอมโมเนียค่ะ หรือว่าใช้ต้นทุนในการลงเทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยแก๊สแอมโมเนียค่ะ
ถัดมานะคะ ปัญหาการทำลายป่าของประเทศไทยนะคะ ทางด้านรัฐบาลได้มีวิธีการรับมือ แก้ไขปัญหาและป้องกันดังนี้ 1. มาตรการด้านการปลุกจิตสำนึกของประชาชน 2. มาตรการด้านการป้องกัน 3. มาตรการด้านการฟื้นฟู 4. มาตรการด้านการปราบปราม และ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการค่ะ ปัญหาการทำลายป่าของต่างประเทศนะคะ กลุ่มเราได้ยกตัวอย่างประเทศเอธิโอเปีย โดยองค์กรอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ FAO ได้มีวิธีการรับมือ ป้องกันและแก้ไขปัญหาดังนี้ FAO ได้ร่วมมือกับกลุ่มผู้ลี้ภัย เพื่อปลูกต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้รวดเร็ว องค์กรได้ตั้งเป้าหมายที่จะปลูกป่าทดแทนกว่าล้านต้น เพื่อทดแทนต้นไม้ที่เสียในปีที่ผ่านๆมา และทดแทนต้นไม้ที่จะถูกทำลายในปีถัดๆไปค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับโลโก้การทำลายป่าไม้ และก็ PM 2.5 นะคะ พวกเราก็หวังว่าทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอของพวกเราจะได้ความรู้ไม่มากหรือน้อยเพียงใดนะคะ ขอบคุณค่ะ
It's my first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.